สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูง่ายๆครับ เมนูผัดกะเพราง่ายๆนะครับเนาะ เป็นเมนูผัดกระเพราเนื้อควายติดมันครับ รสชาติแบบจัดจ้านครับ ตัวเนื้อควายนี่ติดมันหน่อยนี่เขาจะอร่อยมากครับ เนื้อควายกับเนื้อวัวนี่จะมันคนละอย่างนะครับ สีเขาจะออกขาวๆนะครับผม ส่วนเนื้อวัวนี่จะมันเขาจะออก เหลืองๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นเนื้อสดๆเนาะ มา ทำขนาดชิ้นพอดีพอดีครับ ส่วนจะทานเป็นกับข้าวหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้หมดนะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับผม วิธีผัดกะเพราให้อร่อย ผัดยังไง ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอาเนื้อควายที่ได้มานะครับ ที่ซื้อมาครับติดมันหน่อยๆนะครับ เอาไปหั่นก่อนครับผม เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่เราจะสับง่ายๆครับนี่ครับ สังเกตดูว่ามันเขาจะเป็นสีขาวๆครับ พอหั่นเสร็จแล้วผมก็จะมาสับนะครับทำการสับแบบ ไม่ให้ละเอียดมากนะครับ สับแบบให้พอได้ เคี้ยวหน่อยๆนะครับ สับพอให้ พวกเครื่องปรุงของเรานะครับ เข้าไปในเนื้อครับ แทรกไปในเนื้อนะครับ ทำให้เขา มีรสชาติที่ดีนะครับ สับเนื้อเสร็จผมก็จะมาตำกระเทียมนะครับวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใส่พริกทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งครับ แต่จะตำพริกกระเทียมกับพริกสดก่อนนะครับผม พริกสดกับกระเทียมแตกได้ที่แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อนความหอมครับ อร่อยครับถ้าใส่ทั้งสองพริกครับ ก็จะตำไม่ละเอียดมากนะครับ ก็คือประมาณนี้ครับหยาบๆครับ ตำพริกเสร็จแล้วจุดแก๊สตั้งกระทะเลยครับผม เมื่อกระทะร้อนได้ที่ผมจะนำเนื้อควายไปรวนก่อนนะครับ เพื่อรีดน้ำมันเขาออกมาก่อนนะครับพี่น้อง ค่อยๆรวนไปเลยครับ รวนด้วยไฟกลางนะครับผม ก็คือค่อนข้างไฟอ่อนค่อนข้างไปทางกลางนะครับ รวนไปเรื่อยๆนะครับ สักพักเดี๋ยวน้ำมันเขาจะออกมานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างที่ไล่ความชื้นอยู่นะครับผม นี่ครับเขาจะมีน้ำมันออกมานะครับ แล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้ไปเลยครับผม รวนพริกกับน้ำมันไปก่อนนะครับ รวนให้พริกเขาสุกนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นกะเพราแบบแห้งๆครับผม พอพริกเริ่มสุกแล้วก็ mixing ไปเลยครับ รวมเลยครับ ทั้งพริกทั้ง เนื้อควายนะครับผม เนื้อควายนิยมกินมากนะครับที่ภาคเหนือ แต่ที่จังหวัดอื่นๆค่อนข้างจะหายากครับ แต่มีส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อวัวครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ ทีเด็ดครับน้ำล้างครก น้ำล้างครกจะทำให้ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อควายนะครับผม แล้วก็จะทำให้เนื้อเนี่ย นุ่มขึ้นครับ มาปรุงรสกันเลยครับ ใส่ซอสหอยลงไปพอประมาณนะครับ ตามชอบได้เลยครับ ต่อไปก็น้ำตาลนิดนึงครับ น้ำตาลเพื่อปรับรสชาตินิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ชอบกินหวานเท่าไหร่ ตามด้วยผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ แต่ก็ใส่นิดเดียวก็พอนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ผัดเลยครับ ผัดไปเลยครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ น้ำก็จะเริ่มแห้งแล้วครับผม น้ำล้างครกเมื่อสักครู่นะครับ ดูถูกเนื้อควายดูดซึมเข้าไปแล้วนะครับ หอมนะครับช่วงนี้ ได้ที่แล้วใส่กระเพราลงไปนะครับผม ใส่กระเพราลงไปเลย แล้วก็จะ mix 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 รวนรวนรวนครับ ให้กระเพรานี่ถูกความร้อนนะครับ แล้วเขาจะส่งกลิ่นหอมนะครับ แต่ไม่ต้องรวนถึงกับใบดำนะครับ มันจะร้อนมากเกินไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่น้ำปลารอบขอบกระทะนะครับ เพื่อความหอมนะครับของกลิ่นน้ำปลาครับ กะเพราจะหอมมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใส่น้ำปลารอบกระทะแบบนี้ครับ เสร็จทุกขั้นตอนแล้วครับผม พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้ น่ากินมากๆครับ ควันลอยมานี่หอมเลยครับผม เนื้อควายนี่เขาจะมีความเหนียวอยู่แล้วนะครับ เหนียวหนึบๆ เขาสู้ฟันอยู่นะครับ แต่ว่าอร่อยมากๆครับพี่น้อง เนื้อของเขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ครับ เนื้อควายครับ กลิ่นก็จะแบบ โอ้ ชวนกินเลยครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับผม ใช้เป็นเนื้อวัวแทนเนื้อควายก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อมาชมคลิปต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ